หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากจีน ลาว เมียนมา และก็ไทยได้เสร็จสิ้นการลาดตระเวนตามแม่น้ำโขงครั้งที่ 34 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ รายงานระบุว่าการลาดตระเวนร่วมกันครั้งนี้มีเรือ 5 ลำและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย 114 คนจากทั้ง 4 ประเทศตลอดการลาดตระเวนเป็นระยะทางกว่า 600 กิโลเมตร โดยใช้ระยะเวลา 4 วัน 3 คืน ทั้ง 4 ประเทศได้มุ่งเน้นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดนระหว่างการลาดตระเวนเพื่อรับประกันความปลอดภัยและความมั่นคงตามแนวแม่น้ำโขง นอกจากนั้นครับมีการประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลที่แขวงบ่อแก้วของลาวเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ระบายน้ำของแม่น้ำโขง ทั้ง 4 ประเทศยังบรรลุฉันทามติว่าด้วยการร่วมต่อสู้กับการฉ้อโกงผ่านเครือข่ายโทรคมนาคมและอาชญากรรมข้ามพรมแดนอื่นๆรวมถึงส่งเสริมความร่วมมือในอนาคต อันหนึ่งครับแม่น้ำโขงซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อแม่น้ำหลานซางในจีนถือเป็นทางน้ำสายสำคัญของการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนโดยทั้ง 4 ประเทศได้ดำเนินการลาดตระเวนร่วมกันตามแม่น้ำโขงตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2011 ที่ผ่านมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว